ทุกคนคะพี่พี่น้องน้อง,องคะผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พ่อพาพี่ๆน้องๆน,นะคะมาถึงนะคะมาถึงซากผาหักพังของประสาทนะคะเมืองมืองลิงนะคะ เราชมไปด้วยกันนะคะทุกคนเหลือแต่ซากจริงๆเลยค่ะเหลือแต่ซากนะคะทุกคน หนึ่งหกเจ็ดสองนะคะทุกคนปราสาทนะคะออกแบบเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ได้สร้างขึ้นนะคะได้สร้างขึ้นก็แบบเป็นสร้างขึ้นประมาณนี้ รอบรอบนะคะของภาษานะมคีคำพงคำแพงนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่ซ่าจริงๆค่ะเหลือแต่ซ่าจริงๆนะคะ บันไดก็ยังไม่เหลือเลยค่ะซากของบันไดเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ร้อนมากเลยค่ะร้อนมากเลยค่ะกำพงกำแพงก็ไม่เหลือนะคะทุกคนไม่เหลือเลยค่ะไม่เหลืออะไรให้พวกเราได้ชมเลยค้ะยกเลน่นว่าวิวนะคะทุกคนวิวสวยๆเนาะ วิวสวยๆจากมุมข้างมุมสูงนะมุมสูงลงไปมุมล่างน,ะะนี่นะคะจากผักหักพังปราสาทของเรานะคะจุดตรงนี้เมื่อก่อนก็เคยเป็นห้องนั่งเล่นนะคะห้องนั่งเล่นเนาะ จุดตัดไปนะคะจุดถัดไป้อบัดวาตัฟรือเป็นจุดท,ดท,ดที่ให้นั่งสงบนะคะ

Twisted you and gifted with the evil voodoo. Mm -hmm. mm -hmm. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text, or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being เหลือแต่ซากจริงๆค่ะแต่ว่าดูบรรยากาศจากมุมสูงนะคะทุกคนในหมู่บ้านนะคะมืมลิงนะคะสางจังหวัดขอประทศอัครีะคะทุกคน ลมข้นลมมาแล้วก็สบายสบายนะคะตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดของประสาทนะ ของชาติกลักพังปราสาทเมืองนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ กถ้นนะาทำแบบนี้ก็อาจจะน่ากินดูชิลชิลแบบสบายเลยนะคะทุกคนจากมุมสูงข,ของพระสัตว์นะคะเห็นทั่วเมืองเลยค่ะทุกๆหน้าต่างของเรานะคะ 嗯。動